ในงานเลี้ยงที่เหล่าภริยาคณะทูตมารวมตัวกัน ยินดีต้อนรับสู่จักรวรรดิมาวินัส ชู้รักของจักรพรรดิได้วางแผนบางอย่างเอาไว้
อุ๊ย สเต็กดูน่าอร่อยมาก คงจะเป็นเนื้อชั้นดีใช่ไหม
คะ และนี่คือการตอบกลับของจักรพรรดินี
ทำไมเรื่องกลายเป็นแบบนี้ มีคนแอบเปลี่ยนเนื้อหมูให้เป็นเนื้อวัวอีกครั้งนั่นเหรอ
อร่อยจังเนื้อนุ่มมาก ใช่
แก บ้าไปแล้วหรือไงโรสมอน เป็นอนุจนเสียสติไปแล้วใช่ไหม ว่าไงนะ แกนี่มัน
บ้าไปแล้วจริงๆสินะ ข้าเข้าใจอยู่ว่าเจ้ามาจากตระกูลต่ำต้อย จึงไม่ได้รับการอบรมสั่งสอนที่ดี
แล้วไง แล้วแกเป็นใคร ถึงมาดูถูกเรื่องการอบรมสั่งสอนของตระกูลของข้า แกเป็นใคร
ไม่อยากจะเชื่อว่าเจ้าจะยังไม่รู้อีกว่าข้าเป็นใคร คงต้องได้รับการสั่งสอนจริงๆแล้วล่ะโรสมอน
จักรพรรดินีเอาอะไรมามั่นใจขนาดนั้นเพคะ ทั้งๆที่เป็นจักรพรรดินีแค่ในนาม ไม่ได้แม้แต่ความรักของฝ่าบาท จะไปมีอำนาจอะไร
เจ้าพูดถูก แต่ว่ายังไงจักรพรรดินีก็ไม่ใช่อนุเช่นเจ้า ไม่ต้องทำเรื่องต่ำช้า ก็มีอำนาจในมืออยู่แล้ว ถ้าอำนาจทั้งหมดขึ้นอยู่กับความรักจากฝ่าบาทเพียงอย่างเดียว จักรวรรดินี้คงล่มสลายไปนานแล้วล่ะ เรื่องนั้นเจ้าเองก็น่าจะรู้ดี และวันนี้เจ้าก็วางแผนก่อเรื่องใช่ไหม
พูดเรื่องอะไร
คิดยังไงถึงได้กล้าทำเรื่องแบบนี้ นี่เป็นเรื่องที่อาจก่อให้เกิดปัญหาทางการทูตระหว่างสองจักรวรรดิได้เลยนะ
จักรพรรดินีพูดเรื่องอะไรไปคะ ข้าไม่เห็นเข้าใจสักนิด
อย่าคิดว่าข้าจะเชื่อเจ้าง่ายๆโรสมอน อยากลากข้าลงไปถึงขนาดต้องทำเรื่องจิ้มคิดขนาดนี้เลยเหรอ เจ้านี่น่ากลัวจริงๆเลยนะ
ถ้ารู้แบบนั้นแล้ว ก็ยกตำแหน่งจักรพรรดินีให้ข้าสิเพคะ ข้าจะได้ไม่ต้องยุ่งกับจักรพรรดินีอีก
เสียใจด้วยแบบนั้นคงไม่ได้ เพราะการถูกถอดออกจากตำแหน่งในจักรวรรดิแห่งนี้ หมายถึงความตาย
หมายถึงความตาย
เพราะฉะนั้นตัดใจซะเถอะโรสมอน
หุบปากซะ แพทริเซีย
คือหน้าด้านได้ใจจริงๆ ครั้งหน้าถ้าเจ้าก่อเรื่องแบบนี้อีกแล้วก็ ถึงตอนนั้นข้าก็บอกไม่ได้เหมือนกันว่าข้าจะทำอะไร
อุ๊บ น่ากลัวจังเลยนะ
อวดดีเหลือเกินนะโรสมอน ข้าเกลียดจุดนี้ของเจ้าจริงๆ แต่ยังไงก็ขอบใจสำหรับของขวัญ มันทำให้ข้าตัดสินใจได้อย่างหนึ่ง ความเมตตาจะจบลงแค่ครั้งนี้เท่านั้น ครั้งหน้าเป็นต้นไปจะเป็นการโจมตี
comico。